สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้ว แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง มากับบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้บ่ได้หนีจากไฮ่จากนาดอกบ่ออก โอออกจากสวนนั่นอ้อยกับแม่นทงนาป่าเขานี่ล่ะพี่น้องพาพี่น้องเฮามาสามเขามื้อนี้มื้อวานพากันไปลกกาได้มา80มัดสิมาสามหมู่เพิ่นก็สิว่าเขาคืองามอยู่ คือยังหนาอยู่คือยังสิได้สามหมองมันหนาก็หนาหมองบ่หนาก็มีพี่น้องหมองที่เป็นมันน้ำท่วมมัน แต่ตอนนี้นั่นมีชาวต่างชาติมาสามเข่านำก็จะว่าชาวต่างชาติว่าติ <laughs> เพิ่นดำนาบ่คือเฮาน่ะพี่น้อง
ทดสอบทดสอบสวัสดีครับพี่น้อง มันแม่นบ่
<laughs> เพิ่นดำนาบ่คือเฮา
มันแม่นบ่จะได้
เพิ่นเห็นอยู่ใน YouTube
จะมาลองเบิ่งเอ้า
เพิ่นเห็นใน YouTube เพิ่นเห็นอันพี่น้องเพื่อนบ้าน อันดำให้เบิ่งว่าซั่นใน YouTube
นี่มาลองเบิ่งมันแม่นบ่เทิงฟูเทิงบ่ลง
โอ้ยเฮ็ดแบบใดล่ะนี่
ทดสอบเมื่อวานนี่ ไม่สอนดังไม่พ่อเลย ไม่สอนหวก
ย้อนก็ว่าไม่สอนหัวก็ไปใส่โอ้ย หึพี่น้องเขาเพื่อนบ้านเพิ่นเฮ็ดอยู่ในลงใน YouTube เพิ่นเป็นสามแฉกเด้อล่ะเลยเฮ็ดเร็วพร้อม
อันนี้ไม่สอนหวกเนาะไม่สอนหวก
แค่มันฟูขึ้นมานะปะอัดหัวปุมือพร้อม
บ่ฟูดอก
บ่ฟูจังไดก็ฟูแล้ว พูดน่ะฟูข้างล่างพูดน่ะ
มันบ่ลงตัวนั้น
เทียบลง
นั่นเด้
เออพูดน่ะโอ้ยกล้าเพิ่นก็ใส่กระตา มัดเอวยัง
ลองเบิ่งมันสิดีบ่ซั่นเด้ลองเบิ่งว่ามันสิ
ก็ดีอย่างหนึงมันบ่ได้อัน
มันบ่เจ็บแอว
มันบ่ได้เก็บแอวแต่ว่า
นั่นเด้มันก็ลงอยู่
มันบ่ดีอย่างหนึงคือมันบ่ค่อยได้คล่องนี่ล่ะตีเนาะเนาะ
ลงอยู่เด้อไม่สอนหวกก็ดีเด้อจะปากอย่าอายคน ไม่สอนหวก
หัวใจสายหัวกวนนี่ทั้ง <laughs> ลัดทั้งพี่มาลัดทั้งพี่
ไปทางหน้าก็ได้
ทั้งหน้ามาสิมาลัดทั้งหน้า
บ่แม่นคนนะ
แม่ลำเภาบ่ทันได้ลงเจ้าพี่น้อง มาเบิ่งเขาเจ้าทดสอบโอ้ยเอาลงหลายๆแหน่จะเอาลงหน่อยหลายมันนั่นเบิด
กล้านะ
พี่น้องเฮาผู้เพิ่นคล่องมือเพิ่นก็สิว่าเนาะ ใส่มือโลดเอาอยากลองไปหลายๆอย่างล่ะพี่น้องอย่าให้มันฟูเด้อบ่ได้อัดหัวปมือ มันสิฟูขึ้นน้ำก้น
มีน้ำอยู่
เพราะว่ามันบ่คือเฮาไถไม้เด้ไถไม้น่ะมันดินขอน
แต่ว่าดีอย่างหนึ่งว่ะ
ดินยุ่มลงหัดแล้วเด้
มันบ่เจ็บมือแหม
<laughs>
แกนมาแน่กระดำได้ซัดตึกตึกลงเลยหล่อน นะ แกนบันไดหน้าเนี่ย ย่านแต่บ่แกนวะ <laughs> ย่านแต่บ่แกน เอ้ย สายเนี่ยก็บ่เป็นหยังดอกมันยังบ่เจ็บแอว
เฮ็ดไปใครก็อยู่ซื่อ
เนี่ย เสียบเลนไปนั่นละ เพราะผมถนัดเสียบ ตึกนั่น ว่าแต่สิแกน นั่น <laughs> เออดีจังล่ะ
หาลังบาทก็ลงตั้งแต่
ไม่
ไม่ก็มี
นั่น อุ้ยลงไปกับแพ้แบบนี้ขอดีคือได้เลือกหญ้าพร้อมพี่น้อง เออ
คอได้
นั่นเอา
นั่นเห็นบ่ แต่ว่าเขางามเติบเลยเด้อ
งามแล้วงามแล้ว
งามแล้ว เพิ่นว่าสามเพิ่นเฮ็ดหยังซั่นก็หม้องใดที่มันเสียงห่างล่ะพี่น้อง หม้องใดเสียงห่างล่ะก็เลยพากันมาซ้ำได้กล้ามาแต่น้ำตะโคกมื้อวานนี่พากันไปโลกเอาได้80มัด กล้าเพิ่นดำนาเรือหม้องใดมันห่างๆสิแล้ว มันเกิดอยู่เด้แต่ว่าบางนึงน้ำมา
มันเปีย
มันเปีย
ดีได้ล่ะพี่น้อง
ดีอยู่
แม่ฮะก็ได้ยืนตรงนี้แฮะ
เฮ็ดให้จักอันได้ด้า
เนี่ยให้หมดติดใจแล้ว
<laughs> ดีอย่างหนึ่งขึ้นบ่ได้ก้มนี่ล่ะ นั่นค่ะเบิ่งทั้งหลังนั่นน่ะมัน นั่นเมียบมันไว้นั่น จุดขานั่น ขาเจ้าอยู่หม้องใดซั่นน่ะ
มันมีสองขาเนาะ โอ้นี่ โอ้ยก่อหน้ากินแกนนี่
แต่ว่าก็เห็นก็เปิดเบิ่ง YouTube ของกัน พี่น้องเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดเร็วคือหยังเด้
โอ้ยเนาะเพิ่นก็เร็วเนาะ
จับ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 เพิ่นเฮ็ดพร้อมกันเห็นไหม เพิ่นเฮ็ดพร้อมกันเป็นแท็กทีมเลยเด้
ไม่ยากเพิ่นยืนสร้างเอาสร้าง
ยืนสางเอาสางเอาแต่ของแตกภาคลง
โอ้
เอาลงไปตั้งแต่ ลงไปตะไม้แหม กล้าฟงไปทางอื่น
เอาลงมาก็ได้
ฮะ
พอดีคือหน้าแก่นกับบ่ยัน เนี่ย แค่นั้นก็เริ่มคล่องแล้ว
เริ่มคล่องกำลังสิคล่อง
นะ
<laughs> ลงต้นเดียวก็สร้างมัน
ล้างมา
เอาเฮ็ดไป
ถือซะว่าใส่เครื่องดำ
เฮ็ดไปเพราะมันเป็นความรู้สึกใหม่ๆเพราะมันบ่ขาด
นี่ลงอันเดียวเท่า เดี๋ยวมันก็แตกดอก
ลงที
ฮะ
มองใดมันลงอันเดียวกะเอาลงอีกได้ไหมเนาะลงข้างๆกันก็ได้ไหม จะให้มันสัวเขาได้สามแล้วมันหนาตึดโลด
เดี๋ยว เอ้ยมาบอกเดโมเดี๋ยวจะให้ลองมึงดอก มาลองมึงก่อนสิเฮ็ด
สวยใส่ ไม้บรรพบุรุษข่อยก็ได้ดอก
ใส่ไหมบรรพบุรุษ
นิ้วมือนี่แหละ
โอ้ยเนาะ
<laughs> ต่อให้อาจารย์ตายก่อน <laughs> ว่าพี่น้องเขาเบิ่งซื้อดอกว่า
เอาไข่อยู่เด้อเหรอ
ก็บ่ได้ว่าใครบ่ใคร เฮ็ดไป เจ้าเฮ็ดเจ๋ง <laughs> เจ้าเฮ็ดเจ๋งนี่แหละเขาบ่ใครได้เฮ็ดน้ำดอก
มันย่องใส่
<laughs> เข้ากอของหกพี่น้อง ตำไปนี่เขาเหนียว กอของหก
เอา ยังวะ
<laughs> ลงแต่ไม่เลย <laughs> ขัดเอามือได้แม่หัวบ่มือมันเด้
เดี๋ยวมันก็ยุ่มเขาดอก นี่
<laughs> ก็ดีเด้ล่ะพี่น้อง <laughs> ดีอยู่
เอาท่าอยู่เด้อล่ะ
<laughs> บ่ได้อันนั้นยาก มันบ่ได้ก้มยาก ก้มเป็นบางบาท
เฮาสามเอามันสิดีอยู่นะเนาะ
แม่น
สามนึงสิ เพราะว่าดินมันแก่นแล้วมันสิเจ็บปวดมือ
ติดหน้าลมดีอยู่บ่แก่นดอกหน้าลมดีอยู่ <laughs> เอาเฮ็ดไปพี่น้องดีอยู่ดีอยู่
เริ่ม
เปิดเบิ่งใน YouTube พี่น้อง
เริ่มรู้จักจังหวะแล้ว
เปิดเบิ่งใน YouTube เพิ่นเฮ็ดเร็วๆตัวคันบ่เร็วมันหลุดออก เพิ่นใส่ความเร็วทำเบิ่งใน YouTube แล้วเพิ่นใส่ความเร็ว
อันนี้เร็วคือกัน อันนี้ก็เร็วคือกัน
เพิ่นน่ะ เอ้ย
ปานเครื่องจักร
เอา เฮ็ดหยังก็บ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นหาสีสันใหม่ซื่อดอกพี่น้องหาสีใหม่สีสันใหม่ให้พี่น้องเขาเบิ่งนำกัน
ลองเบิ่งซื่อ
ลองเบิ่ง
เออเป็นท่าอยู่ตัวนี้
ใครอยู่
มองกินแก่นมันสิ จึ๊บเลยเอา ผมฆ่าไปไหม มันฆ่าไป เฮ็ดเบิดมือก็บ่ปวดเอว
เออเฮ็ดไป นั่งให้กำลังใจทั้งกันแท้ดอก
อิหยังวะเป็นนั่น โอ้ สิบินเข้าง่ามไม้พอละบัด
ดำ
พ่อแม่น่ะแม่เว้ย
ดำมันเบิดเด้อ กล้า 80 มัดท่านล่ะ
แม่ โอ้ เอาให้เบิดเลยมั้ย
เอาให้เบิดผู้เดียว เฮ็ดดีปานนี้ <laughs> อ่ะ คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาสามเข่าพี่น้อง สามเข่า อาจารย์ต่ายลาวเฮ็ดเครื่องประดิษฐ์ใหม่ ลาวเบิ่งในยูทูบ ลาวเห็นลาวเลยอยากเฮ็ด อ่ะ พาพี่น้องเข้ามาสร้างสีสันอยู่ท่งไฮ่ท่งนา กับบรรยากาศธรรมชาติบ้านๆ เฮา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะพี่น้องเนาะ ให้ลำเภาลงไปสามเข่านำอาจารย์ต่ายก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ